สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEเรือใบของเราอีกเช่นเคยนะครับ เด็กมีของเป๊ปชู ลูอิสฟอร์มโดดเด่นเหมือนอดีตลูกทีมโจเซฟ กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกโรงชมริโก้ ลูอิสว่าเป็นนักเตะที่เก่งจนเหมือนเป็นฟิลิปป์ ลามตัวน้อยสำหรับเรือใบสีฟ้า โดยบอกว่าลูอิสทำให้คนอื่นๆในทีมเล่นได้ดีขึ้นด้วยโจเซฟ กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวยกย่องริโก้ ลูอิสแบ็คขวาดาวรุ่งของทีมว่ามีความสามารถที่โดดเด่นจนแทบจะเหมือนกับฟิลิปป์ ลามอดีตลูกทีมของตนในสมัยคุมบาเยิร์นมิวนิก ลูอิสถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มาจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่หลายคนให้การจับตามองอย่างมาก ซึ่งนัดล่าสุดที่ช่วยให้ทีมบุกชนะเชลซี 1-0 นั้นเขาถูกเปลี่ยนลงสนามในช่วงพักครึ่งและทำผลงานได้โดดเด่นพอตัวด้วยริโก้ช่วยให้เราเล่นได้ดีขึ้น เขามีความสามารถที่โดดเด่นหลายอย่าง มันไม่ใช่แค่ว่าเขาเล่นได้ดีเท่านั้น แต่เขาทำให้เกมการเล่นของเราดีขึ้นด้วย ทุกๆการเคลื่อนที่ของเขาและทุกๆการยืนตำแหน่งของเขามันทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นเสมอ พอเขาลงมาแล้วนะเควินเดอบรอยน์ก็เล่นได้ดีขึ้นริยัสมาเลสก็เล่นได้ดีขึ้น เขามีความสามารถแบบนั้น ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่หาเจอได้ง่าย เขาเป็นฟิลิปป์ ลามตัวน้อยของเราเลยล่ะกวาร์ดิโอล่าระบุเอาละครับก็เอาใจช่วยเด็กกันต่อไปโหดๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVEเรือใบของเราด้วยสำหรับวันนี้ลากันก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ